โอ้ โห อะไรวะ โอ้โห แถไปเลย เอาโดนนี่หวะ เห็นแถเว็บ โดนโดนโดน ตัวไม่ใหญ่ โดนไล่ล่า ต้นคอ บนตุ๊บเลย จุดน็อก มาแล้วปลากายตัวแรกของปี เฮ้ย short body อ้าวเป็น short body ครับ <laughs> โลนิดนิด แต่ว่าเป็น short body โอ้โหหลังโก่ง โลสอง ตัวแรกของปี นี่ทำเป็นเล่นไปขูดได้ ครึ่งโลกว่ามั้งเนี่ยอ่า อันนี้เดี๋ยวเราโขลกเนื้อปลากับน้ำเกลือก่อนนะครับ เพราะว่าให้มันเกิดความเหนียวแล้วเราค่อยผสมเครื่องปรุง ร้อนบัว พริกแกงเมืองตาก อันนี้เป็นแบบธรรมดานะของน้าเจ๊กให้มาน้าเจ๊กสนับสนุนพริกแกงนะครับ ปลาเห็ดปลาตัวแรกของปีอ่ะเอาแบบไม่เผ็ดมากนะ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เดี๋ยวคลุกเคล้าไม่ต้องตำแล้ว ใบชะพูสูตรนี้สูตรใบชะพูครับหอมๆ ปรุงรสสักหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย แค่นี้ก็พร้อมทอด อร่อยหวานเจี๊ยบ อ่ะพร้อมทอดครับ หอมใบชะพูลื่นเลยอ่ะแน่มันเป็น อีกกลิ่นรสหนึ่งครับแบบไทยๆ เกือบร่วง เป็นไงครับแน่ปลากราย ทอดมันปลากรายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สูตรใบชะพลู เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่ามัน เหนียวหนึบแค่ไหนนะ ก็ใส่ไข่ไปเล็กน้อยให้เนื้อมันฟูครับถ้าเกิดว่า เราไม่ใส่ไข่เลยเนี่ยมันก็เหนียวนึบถ้าคนชอบเหนียวก็ไม่ต้องใส่ไข่แต่เนี่ยมันจะเป็นแบบเหนียวนุ่มเดี๋ยวเราลองดูเนื้อในกัน เป็นไง เพื่อนๆฉีกยังไม่อยากจะออกเลย เหนียวนึบ อือหือ นี่ครับ แทงยังไม่เข้าเอาไม้เสียบยังไม่เข้าเลยเหนียวจริงๆเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มอ่ะเดี๋ยวดูความยืดหยุ่นนะดึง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 ทีนี้มันร้อนนะดิ เหนียวนุ่ม อืม รสชาติกลมกล่อมครับพริกแกง ของน้าเจ๊กนะ สูตรเมืองตาก ออกรสชาติดี นุ่มดีมากเลย แรมเลย